สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเมืองง่วงงามทางบ้านนายมตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้อยู่กับคุณพ่อหยังเนาะ
พ่อเขตสุพล
พ่อเขต
พ่อเขตสุพล
นะครับ
พ่อเขตสุพล
อยู่กับพ่อเขตมื้อนี้พ่อเขตเพิ่นสิเปิดง่วยพี่น้องเบิงสองแม่สาวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สองแม่สาวครับมาเบิงแม่แรกพี่น้องแม่นี่ท้ายสูงประมาณ100เรื่องเด้อพี่น้องย่างกันใกล้ๆกัน
มันเอารูปมันยัง
ประมาณ 145บวกเนาะพ่อเนาะเกือบ150ครับพี่น้องลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หู คลิปหูดำบ่หอดปากแม่นบ่หูเพิ่นนี่เกือบหอดเนาะพ่อเนาะเกือบหอดปากนะครับ
เอาเบิ่งเอาโลด
แดงจึงคืงเลยนะครับพี่น้อง ขวัญอยู่หมองนั่งทับพอดีพอดีครับเรื่องกระชับแข้งขายาวสมส่วนลำโตยาวนมซีหัวบอพอ
สี่อยู่
มีติงบอครับนี่
สี่บ่ยังเขาไปเบิ่งโลดค้ำมันก็ได้
บ่ มีติงเนาะพ่อเนาะ
ฮะ
บ่มีติงแม่นบ่
บ่มีจริง
ครับ เครื่องดำพี่น้องงัวท่านนี่เต็มปานใดเลยครับพี่น้องถ้าเต็มนี่สิงามเพราะว่า ร่องรอยกล้ามเนื้อเพิ่นนี่ถือว่า อยู่เลิกนะครับสำหรับแม่นี่พ่วงหางยาวนะครับ โค่นหางใหญ่ ผสมไว้แล้วเนาะพ่อเนาะ
สมแล้วเบิ่งโลดเบิ่งวันที่เบิ่ง
ผสมพอนี่ไว้แม่นบ่ พอกาเลตนะครับ
สมแล้ว
KF68 มีใบมีหลอดพี่น้องผสมไว้เมื่อวันที่8กันยาที่ผ่านมา8กันยามื้อนี้20กว่า ผ่านรอบแล้วตัวนี้
ผ่านรอบแล้วมันหาม้อนขึ้นน่ะนะม้อนขึ้น
ฮะ ก็ยังท่านนี่ผ่าน
ม้อนผ่านก็แล้วถือว่า
อีก 2-3มื้ออีก 2-3มื้อแม่นบ่พอ8กันยา28อีก3มื้อเนาะอีก
ครับ
3-4 มื้อจังสิผ่านรอบครับพี่น้องจังไปลุ้นกันเอาว่าสิผ่านบ่น่าสิผ่านอยู่เนาะพ่อเนาะนะครับสีแดงหายห่วงเลย
ผมก็บ่ประกันนั่นนะ
<laughs> พ่อเพิ่นผสมไว้นะครับพอกาเลส68นะเอิกกว้างครับงัวแม่นี่ข้อสร้างถือว่างามนะครับหน้าเพิ่นหวานหวานเด้พี่น้องเดี๋ยวบาจูนผ้าเบิ่งนี่ก่อน ได้อยู่ครับแดดได้อยู่เปิดราคาไว้ส่ำใดครับพ่อ
85ครับ
85,000 บาท
แม่น
ราคาห้องนะครับเนาะ
ห้อง
ราคาห้องนะครับนี่คือ
ต่อกับรถให้ได้แท็กซี่บาท5 บาท <laughs>
<laughs> มันสิเป็นรถหน่อยแต่รถ4 บาท5 บาท <laughs> บ่ให้ถือกันรถให้หลายอยู่
โอ้ยจังเดี๋ยวกันบอกคือกันกับรถมาอีก
บ้านนี้ข้างๆนี่บ่แม่นลูกเพิ่นเด้อพี่น้อง
ครับแม่น
เป็นแม่สาว เป็นแม่สาวเนาะครับเนาะ
แม่น
ท้ายสูงประมาณ115แม่นบ่115บวกลบพี่น้องลำโตยาวเลยครับ ถือว่า เป็นตาหักนะครับเป็นตากินเก่งแท้แม่เนี่ยกลมขู่รู้เลย
โอ้ยมัดศาสตร์มันทั้งกินหยา
อายุเพิ่นหลายแล้วบ่พ่องัวแม่น้อยเนี่ย
ซื้อมาเดือนหนึ่งหมอนี่ปลานม
อ๋อให้ในปลานม
ว่าหมอนี่ปลานมก็อย่างนี้มันก็ปลาแล้วล่ะ
ตอนนี้ปลาแล้ว
อย่างนี้ปลาซื้อตอนซื้อมาห้องก็ได้เดือนหนึ่งหมอนี่ปลานม
ซื้อมาแต่ตอนเดือนหนึ่ง เพิ่นคือขาย
บ่แม่น
<laughs> อ๋อซื้อมา
ผมซื้อมาเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแล้ว
มันยังกินนมอยู่ตอน
ยังกินนมอยู่โอ้นึกว่าซื้อมาตั้งแต่เดือนหนึ่งให้นี่ปลานม <laughs> ถือว่าแดงแห้งพี่น้องแต่ว่าเพิ่นลบอยู่ใต้เอื้อยเพิ่นเลยบ่ค่อยเห็นสีนะครับลำโตนี่ลึกหนาใหญ่แล้วพ่อเนาะ งัวอายุจักเดือนก่อนเหรอพ่อว่าบางหันนี่
ก็บ่ให้จักแต่ว่าไปซื้อมาแยกแม่แยกลูกมามันยังปลานมอยู่นะ
ท่านนี่ปลานม
ปลานม
ก็สิประมาณ 6-7 เดือนนี่แหละเนาะ
ก็สิ
เดี๋ยวบ่าวจูนสิพาเบิ่งสีเพิ่นครับพี่น้องโคนหางกลมนะครับเพิ่นอยากอยู่น้ำเอื่อยเส้นเดียวเนี่ยโอ้แดงเปิดไว้เท่าไดครับแม่น้อยๆนี่
55
55,000 บาท
แม่น
ราคาห้องนะครับเนาะบานี้ถ้าพี่น้องอยากได้งัวอีพอเนี่ยโทรมาทอดต่อราคาเบอร์ใดพอ
เอาเดี๋ยวบอกกันว่า
08 081 730 5294เนาะครับเนาะ
ผู้นั้นสิพามาเบิ่งเองอะนะ
พอสมควรสิเป็นอันนั้นเลขาให้
เป็นผู้พามาเบิ่ง
เลขาให้พ่อเขต
ผมบ่มีโทรศัพท์บ่หยังมีหน้าที่งัวก็ไปหน้าซื้อ
พอบ่มีโทรศัพท์นะครับ
มีก็เฮ็ดบ่เป็นมันเฒ่าแล้ว <laughs> เว้าช่วยกันเจ้าฟัง
<laughs> โทรประสานพอสมควรโหลดเนาะ
แม่น
งัว
สมควร
ถามเรื่องงัวพ่อเขตว่าซั่นถ้ายืนแบบนี้บ่าวจูนเห็นเนี่ยเป็นบามันเลยเด้พี่น้องถ้ายืนในสีทาเพิ่นเฮ็ดเขานี่อู้เพราะว่าน่ะเพิ่นกว้างครับแม่นี่ถือว่างามครับพี่น้องใส่ได้เลยเป็นบามันมีเลือดบามันแน่นอนครับบ่าวจูนว่า 85,000 บาทเนาะพ่อเนาะแม่นี่
แม่น้อยนี่55
แม่น้อยนี่55,000
แม่นี่ 85,000
แม่ใหญ่นี่ 85,000ตอนนี้ผสมกาเลตไว้นะครับ KF68 ยังให้ในผ่านรอบ
ครับ ครับ
อีก 3-4 มือผ่านรอบเนาะ
ครับ
28 นี่ก็ผ่านรอบแล้วครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับแม่นี่แนมเบิงวังหันโอ้ยบามันเลยสุดยอดแห้งนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ขอบคุณพ่อเขตเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิงง่วงงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูนไลเดอร์ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิงง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อ